ทีนี้ไปที่จังหวัดปัตตานีครับองค์การบริหารส่วนตำบลยะรังอำเภอยะริงจังหวัดปัตตานีครับร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดพิธีลงนามความร่วมมือร่วมดำเนินนโยบายชุมชนท่องเที่ยวปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านำร่องชุมชนท่องเที่ยวครับ นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือ MOU ว่าด้วยการบูรณาการขับเคลื่อนชุมชนท่องเที่ยวปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าจังหวัดปัตตานีสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดปัตตานีอำเภอยะริงอบต.จะรังชุมชนท่องเที่ยวตำบลจะรังและมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ร่วมลงนามและยังได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เพื่อบูรณาการให้เกิดพลังในการทำงานด้วยการรณรงค์และขับเคลื่อนนโยบายชุมชนท่องเที่ยวปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านำร่องชุมชนท่องเที่ยวครับ
นายดำริสาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจะรังกล่าวว่าการประกาศนโยบายและเจตนารมณ์ให้การขับเคลื่อนชุมชนท่องเที่ยวปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าจังหวัดปัตตานีเป็นวาระที่สำคัญของหน่วยงานต่างๆต้องดำเนินการให้สถานที่ราชการและสถานที่ที่อยู่ในการกำกับดูแลเป็นเขตปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช 2560 อีกทั้งสนับสนุนให้เกิดคณะทำงานและกลไกในการเฝ้าระวังและองค์การบริหารส่วนตำบลจะรังจะได้มีนโยบายพื้นที่ชุมชนท่องเที่ยวเป็นพื้นที่ไม่ให้มีการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในที่สาธารณะส่วนร้านค้าต้องปฏิบัติตามกฎหมายในการจำหน่ายบุหรี่และไม่ให้มีร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในพื้นที่ผ่านการร่วมการรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษภัยจากการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าแก่คนในพื้นที่ค่ะ
ภายหลังพิธีลงนามความร่วมมือแล้วนะครับอบต.จะรังได้นำคณะผู้แทนหน่วยงานเครือข่ายและสื่อมวลชนเยี่ยมชมชุมชนท่องเที่ยวภายในตำบลจะรังนะครับเช่นกลุ่มตาลจะรังผลิตภัณฑ์จากตาลตะโนดกลุ่มขนมโบราณกลุ่มผลิตภัณฑ์จากต้นสาคูและก็กลุ่มผลิตภัณฑ์ภาชนะจากต้นหลาวโอนกลุ่มจะรังล่องแพครับ